สวัสดีค่ะ วันนี้ครูบัวศร จันทราจะมาสอนเรื่อง อุปกรณ์ในการตัดเย็บนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่อง เอ่อการ ตัดเย็บเบื้องต้นเราต้องมารู้อุปกรณ์ก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือ ไม้บรรทัดยาวนะคะ ไม้บรรทัดยาวนี่จะมีขนาดเท่ากับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ มี หกสิบ เซนนะคะ มีไม้บรรทัดยาว แล้วก็มีไม้บรรทัด ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ สามสิบ เซนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าไม้โค้งสะโพกนะคะ เอาไว้สำหรับในการสร้างแบบกระโปรง อันนี้จะมี ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อันนี้เป็นไม้โค้งสะโพกนะคะ เวลาใช้เสร็จแล้วก็ควรจะแขวน หรือว่า เก็บ ให้เป็นระเบียบนะคะ ต่อไปจะเป็น ไม้โค้งนกแก้วหรือโค้งวงแขนนะคะ อ่า อันนี้เอาไว้สำหรับสร้างแบบเสื้อ จะมีบอก จะมีบอกว่าอันนี้ ส่วนตรงนี้คือ โค้งคอหน้านะคะ ตรงโค้งตัวนี้ ตรงช่วงนี้จะเป็นโค้ง วงแขนหน้าและหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็น สะโพกแล้วก็ตะเข็บข้าง อันนี้เป็นชายเสื้อ แล้วก็ชายกระโปรงนะคะ ส่วนตรงโค้ง อันนี้คือใช้สำหรับโค้งคอหลังค่ะ อันนี้ใช้สำหรับ มนปลายปกสำหรับสร้างปกนะคะ อันนี้โค้งหัวแขนหน้าและหลังนะคะ ใช้ส่วนนี้นะคะ อันนี้คือไม้โค้งวงแขนนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นที่กลับไส้ไก่นะคะ ใช้สำหรับในการ เอ่อ เรา เราเย็บสายกระเป๋า หรือว่าเราเย็บกุ้นเราจะต้องใช้ตรงนี้กลับเพื่อ สะดวกในการใช้งานนะคะ ต่อไป อันนี้เป็น กรรไกรตัดกระดาษนะคะ กรรไกรตัดผ้าค่ะ กรรไกรขีบนะคะ กรรไกรเมื่อเราใช้แล้ว เราห้ามทำหล่นนะคะ ถ้าทำหล่นแล้วคมมันจะเสีย ใช้เสร็จแล้วควรจะใช้น้ำมันทานะคะ เพื่อรักษาไม่ให้กรรไกรเป็นสนิมนะคะ ต่อไปก็คือด้ายนะคะ ด้าย มีทั้งหลอดเล็กแล้วก็หลอดใหญ่นะคะ ด้าย ต่อไปอันนี้ก็คือสายวัดนะคะ สายวัด จะมีหลักนิ้วแล้วก็หลักเซนติเมตร หลักนิ้วมีทั้งหมดหกสิบนิ้วนะคะ หลักเซนก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนค่ะ เมื่อเราใช้เสร็จแล้วเราควรจะเก็บโดยการ ม้วนให้เป็นระเบียบเพื่อสะดวกในการใช้งานนะคะ ต่อไปคือในการสร้างแบบก็จะต้องใช้ดินสอ สอง บี หรือ เอช บี นะคะ แล้วก็ยางลบ ใช้ในการสร้างแบบเมื่อเรา สร้างแบบ อันนี้ก็คือ ชอล์กขีดผ้านะคะ ใช้ในการ ทำเครื่องหมายบนผ้า อันนี้ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ ในการ ตัดเย็บเสื้อผ้า นะคะ สัปดาห์นี้ เราเรียนเรื่องอุปกรณ์ไปแล้ว สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ